สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องสาวญ้อสิชวนมากินส้มตำใส่หอยแมงภู่แล้วก็มีทอดปีกไก่จ้ะ แต่ส้มตำขาดมะเขือเทศพี่น้อง <laughs> หิมะตกสาวญ้อก็เลยบ่ออกไปซื้อจ้ะ เอ้ย แต่ปกติสาวญ้อก็บ่กินมะเขือเทศอยู่แล้ว แต่ว่าก็อยากให้มีสีสันนะจ๊ะ แต่ก็นัวคือเก่า พี่น้องคงความอร่อยความนัวคือเก่าจ้ะ <laughs> บ่มีมะเขือเทศ แล้วก็มีปีกไก่สี่ปีกจ้ะ สาวญ้อหมักไว้ แต่ก็บ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใด <laughs> หิมะตกก็เลยบ่อยากสิออกไป แต่ก็ตกบ่แฮงดอกจ้ะ แต่เป็นคือฝนนี่พี่น้อง ฝนรินนะจ๊ะ <laughs> จ้า ก่อนสาวญ้อสิกินส้มตำ สาวญ้อก็ขอบคุณเด้อพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อจ้า ที่พี่น้องเข้ามารับชมช่องสาวญ้อนะจ๊ะ สาวญ้อก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนคือกันจ้า ขอบคุณหลายจ้าพี่น้อง ขยับกล้องนิดนึง จนในโต๊ะ <laughs> ตกโต๊ะเนาะ นี่พี่น้อง ขออนุญาตใช้มือด้วยจ้าพี่น้อง ใช้มือเลยเพราะว่าสิแซ่บสินัว <laughs> กินน้ำก่อนจ้ะ น้ำผลไม้ พี่น้อง มาจ้ะ ส้มตำ แซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บอีกละ <laughs> ปีกไก่ ทอดร้อนๆ เลยพี่น้อง ยังควันออกอยู่นี่จ้ะ พอแซ่บอยู่ รสชาติได้อยู่จ้ะ <laughs> หิวข้าวนำจ้ะพี่น้อง พี่น้องเป็นอยู่บ่จ้ะ หิวข้าวแล้วสั่น สาวญ้อเป็น ถ้าหิวแฮงสิสั่นจ้ะ พี่น้อง ฮ้อนจ้ะ เบิ่งควันนี่เนาะจ้ะ แซ่บ ทอดแห้งๆ จ้ะพี่น้อง สาวญ้อมัก ถ้ามีหมูกินนำสิแซ่บเนาะพี่น้อง ญาติกันกิน ส้มตำใส่หอยแมลงภู่ พอดีมีเหลือก็เลยสาวญ้อก็เลยใส่ ไม่ได้ออกไปซื้อของจ้ะ แซ่บพี่น้อง มะนาวสองตอน สองกีบ <laughs> สาวญ้อกินอยู่ง่ายๆ พี่น้อง มีหยังกินก็กินจ้ะ แต่ขอคือเป็นอาหารบ้านเฮา ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า <laughs> เนาะ ปลาร้านี่ขาดบ่ได้พี่น้อง กินทุกมื้อจ้ะ มะละกอลูกหนึ่งก็สาวญ้อตำสองคาบแล้วจ้ะพี่น้อง หน่วยใหญ่อยู่ แต่สาวญ้อก็ตำบ่หลายคือแบบนี้แหละจ้ะ ตำพอดีกิน เพราะว่าอันตำหลายก็สิกินบ่หมด เพราะว่าสาวญ้อกินคนเดียวนะจ๊ะ แต่ลูกหนึ่งก็สิตำได้อีกจักสองสามรอบเลยพี่น้อง เพราะลูกมันใหญ่อยู่ ขอโทษขออภัยกินมูมาม <laughs> กินละเพลินจ้ะพี่น้อง กับข้าวบ้านเฮาสาวญ้อกินแล้วอยู่ท้องจ้ะพี่น้อง เวลาไปเฮ็ดงานจ้ะ อยู่ได้นานนะจ๊ะพี่น้อง บ่หิวข้าวไว เคยบ่ลองเอากับข้าวไป กินขนมปังอย่าว่าสั่นโลดพี่น้อง หิวจนสั่นจ้ะ อยู่ได้ 2 ชั่วโมง หิวข้าวแล้ว หลาบเลย นอกนั้นต้องเอาข้าวไปนำจ้ะ <laughs> บ่มีข้าวมีหยังกะ บ่มีแนวกินหยังหลายกะ เอาข้าวกับไข่ไปพี่น้อง บ่ซั้นบ่อยู่ท้องจ้ะ หิว เจ็บหมดน่ะพี่น้อง <laughs> แซ่บ เดี๋ยวกินปีกไก่ ปีกไก่ทอดกรอบๆ พี่น้อง คือใส่อันปีกน้อยๆ แบบนี้ ชุบแป้งทอดพี่น้อง <laughs> ใส่แล้วกรอบ ยังฮ้อนอยู่นะพี่น้อง ข้างในยังฮ้อนอยู่จ้ะ นี่พี่น้อง เหลือปีกนึงกับน่องน้อยนึงจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้อง อิ่มละ กินหลายกันแน่นจ้ะ อันนี้ก็เปรี้ยวหวานเย็น ทั้งเปรี้ยวทั้งหวานทั้งเย็น แซ่บเลย <laughs> แซ่บหมดทุกอย่าง <laughs> จ้าพี่น้อง คลิปนี้สาวญ้อก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้ายังทักทายกันใหม่จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งสาวญ้อกินข้าวเนาะ <laughs> เบิ่งอันนี้ติด <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้จ้า ไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายจ้า บ๊ายบาย